หายากมากนะครับ รุ่นเนี้ยพี่สร้างแค่ 20 องค์แล้วก็องค์เนี้ยครับเลขสุดท้ายครับเลข 20 นะพี่นะ ก่อนจะไปรับชมวัตถุมงคลวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีนะครับพี่นะผ้าทอหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ รุ่นนี้ออกปี 2564 นะพี่นะ รุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับ มาแนะนำกันนะครับ ผ้าทอผืนนี้นะครับพี่ๆนะขนาดกว้าง 40 เซนติเมตรนะครับ ขนาดสูงนะพี่นะ 100 เซนติเมตรนะครับสร้างน้อยมากนะครับผ้าทอผืนนี้นะครับปู่สุขยืนถือไม้เท้านะครับผ้าทอยอดนิยมด้วยนะครับ แบ่งให้นะครับพี่ๆนะ ผืนละ 1,800 บาทส่งฟรีเท่านั้นนะครับ มาเริ่มรายการแรกวันนี้กันเลยนะครับพี่ๆนะวันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ปี 2567 มาแบ่งปันด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นมหาอำนาจนะครับเหรียญที่1ครับเนื้อชนวนหลังราหูอมจันทร์นะครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยพี่นะองค์เนี้ยครับสวยกิ๊บเลยนะครับด้านหน้าครับต่อโค้ด9รอบนะครับโค้ด9รอบเนี่ยจะเป็นโค้ดนำฤกษ์นะพี่นะรุ่นเนี้ยครับมีนะครับฝังเพชรแบบนี้ครับสวิปสวับชัดเจนเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ครับเกจิแดนใต้นะครับปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเนี่ยพี่นะ ประเดิมรายการแรกเลยครับแบ่งให้องค์ละ 250 บาทเท่านั้นครับเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะพี่นะแล้วก็เหรียญเนื้อกระไหล 2K หน้ากากแบ็คโรเนียมนะครับหน้ากากแบ็คโรเนียมแบบนี้ครับก็มีนะครับกระไหลทอง 2K ครับกระไหลเงินกระไหลทองครับด้านหลังราหูแบ็คโรเนียมด้านหน้าครับหน้ากากแบ็คโรเนียมครับหลวงปู่อิ่มแบบนี้นะพี่นะองค์เนี้ยครับเลขสวยครับเลข 16นะพี่นะเลข 16ครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยพี่นะองค์ละ250 บาทเหมือนกันนะครับ250 บาทเหมือนกันครับเหรียญสวยกิ๊บเลยนะพี่นะองค์เนี้ยครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเนื้อชนวนลงยาแดงนะครับเนื้อชนวนผิวรุ้งนะครับลงยาแดงด้วยนะครับเหรียญเนี้ยครับเหรียญสวยนะพี่นะเนื้อชนวนผิวรุ้งลงยาแดงครับเหรียญเนี้ยครับรันเลขชัดเจนนะครับองค์นี้เลข 85ครับผิวรุ้งรุ้งเลยพี่นะผิวออกนะครับออกเขาเรียกว่าผิวนะพี่นะออกม่วงๆแบบนี้ครับออกรุ้งม่วงนะพี่นะมหาอำนาจออกขยื่นด้วยครับเหรียญสวยกิ๊บเลยนะครับเหรียญเนี้ยครับแบ่งให้เหรียญละ250 บาทส่งฟรีนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับรุ่นบรรจุหัวใจองค์ใหญ่นะครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญเสมานะครับปี 57นะครับไม่ทันหลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกครับเป็นพระย้อนยุคนะพี่นะเป็นพระย้อนยุคที่นะครับลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมท่านนะครับมาร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยครับรุ่นนี้ครับอาทิเช่นนะครับหลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่ครับลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมก็มาร่วมเสกนะพี่นะด้านหลังหลังอักขระยันต์ประจำกายหลวงปู่ทิมนะครับบรรจุหัวใจหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับปี 2557 ครับพิธีใหญ่มากนะครับแบ่งให้นะครับองค์นี้ครับองค์ละ400 บาทพอพี่มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมๆจากวัดให้ด้วยนะครับองค์ละ400ส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้เลยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับเหรียญเสมาครับมหามงคลหลวงพ่อโฉมวัดเขาปัทวีก็มีครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมๆให้เหมือนกันนะครับ เนื้ออัปปาก้าหน้ากากนะครับขอบด้านข้างเนี่ยเป็นขอบเงินนะครับหน้ากากขอบนะครับเป็นขอบเงินแบบนี้ครับพี่นะจองจากวัดในสมัยนั้นเนี่ยองค์หนึ่ง800-900เลยพี่นะวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นเฉลี่ยให้ละกันนะครับ องค์เนี้ยครับหลวงพ่อโฉมวัดเขาปัทวีนะครับต่อโค้ดรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์เนี้ยสวยกิ๊บเลยนะครับองค์เนี้ยเลข8ด้วยครับ องค์เนี้ยครับเลข8ด้วยนะพี่นะเลขมงคลนะพี่นะเลขหลักเดียวนะครับปกติเนี่ยผมจะเปิดอยู่องค์ละ550 600นะครับวันนี้ใครไวใครได้ครับแบ่งให้450 บาทพอพี่ องค์นี้ครับแบ่งให้450 บาทนะพี่นะเหรียญสวยหน้ากากเงินนะครับเหรียญของหลวงพ่อโฉมวัดเขาปัทวีครับเกจิชื่อดังสายหลวงปู่เคลือบนะครับสายอุทัยธานีนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับของหลวงพ่อวันนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จ9ชั้นนะครับไม้พยุงนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับปี57ปลุกเสกไตรมาสนะครับหายากมากนะครับรุ่นเนี้ยพี่สร้างแค่20องค์แล้วก็องค์เนี้ยครับเลขสุดท้ายครับเลข20นะพี่นะหมุนเวียนน้อยมากครับแต่ก่อนเล่นหากันองค์หนึ่ง 2,500 3,000 ต้องมีครับวันนี้จัดโปรโมชั่นเฉลี่ยให้เลยแล้วกันนะพี่นะปกติจะเปิดอยู่องค์ละ 1,500 1,600 นะครับองค์เนี้ยครับเป็นพระสมเด็จไม้แกะนะครับไม้พยุงแบบนี้ครับพี่นะสมเด็จ9ชั้นนะครับสร้างน้อยมากๆครับสร้าง20องค์นะครับหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับปกติจะเปิด 1,500 1,600 นะพี่นะใครไวใครได้ครับแบ่งให้ 1,400 บาทพอพี่ 1,400 บาทเท่านั้นครับองค์เนี้ยครับหมุนเวียนน้อยครับหายากมากๆครับองค์เนี้ยครับพี่นะสมเด็จ9ชั้นนะครับปี 2557 นะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรปลุกเสกในปี57นะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับไม้แกะเหมือนกันครับรุ่นเนี้ยครับเป็นรูปหล่อปี57เหมือนกันนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นรุ่นปลดทุกข์มีสุขนะพี่นะรุ่นสร้างห้องน้ำนะครับเป็นรูปหล่อนะครับของหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อวันนะพี่นะหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อวันเสกนะครับหลวงพ่อวันเสกนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับพิมพ์แกะหลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนปลุกเสกนะพี่นะแกะมาจากไม้มงคลครับไม้พยุงเหมือนกันครับองค์เนี้ยครับ รันเลขชัดเจนสร้าง99องค์องค์นี้เลข61นะครับหลวงพ่อท่านเมตตาจารอักขระให้ด้วยครับองค์นี้แบ่งให้นะครับพี่นะองค์ละ400บาทพอพี่ องค์ละ400ส่งฟรีนะครับไม้แกะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อหวันสร้างในปี57นะพี่นะไม้แกะไปแล้วครับต่อมาครับนกถึกทือครับเครื่องรางสายมงคลครับโชคลาภมหาเสน่ห์ต่างๆเลยนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นของหลวงปู่เปื้องนะพี่นะ หลวงปู่เปลืองนะพี่นะขออภัยพี่รุ่นนี้ครับ วัดกำแพงสายหลวงพ่อชมวัดตลุกนะครับหล่อโบราณครับผมมีทั้งหมด2ตัวนะครับอาจจะมีโลหะนะพี่นะออกลงยาแดงแบบนี้ครับกับโลหะนะพี่นะสีออกเข้มๆแบบนี้ครับพี่นะองค์ที่1องค์นี้ครับเลขนะพี่นะ 14 องค์เนี้ยครับเลข6นะครับเลข14เนี่ยแบ่งให้ตัวละ650พอพี่แล้วก็เลข6แบ่งให้700บาทพอพี่แบ่งปันให้พี่นะนกคูเป็นนกฮูกถึกทือนะครับนกฮูกถึกทือสายหลวงปู่สุขนะพี่นะมีกล่องเดิมให้นะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับแหวนนะครับรุ่นแรกยุคต้นนะครับของหลวงปู่บุตรดานะครับวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับรุ่นเนี้ยครับท่านเป็นสายหลวงปู่สุขนะพี่นะแหวนหล่อนะครับหลวงปู่บุตรดานะครับสวยเลยพี่นะไซส์ประมาณ6162ใส่ได้นะครับแหวนหล่อโบราณครับมวลสารเก่าเยอะมากนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงปู่บุตรดาวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับเฉลี่ยแบ่งปันให้พี่นะเอาไปวงละ300พอพี่วงเนี้ยครับเป็นแหวนยุคต้นปี62นะครับของหลวงปู่บุตรดานะพี่นะนาเก็บเลยนะครับมีทั้งหมด2วงนะครับแล้วก็ต่อมาเหรียญหลวงปู่สุขก็มีครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะ เหรียญเนื้อทองแดงหลวงปู่สุขปี35นะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระก็มาร่วมเสกนะครับรุ่นนี้ครับปี35ครับเหรียญเม็ดแตงจิ๋วแบบนี้ครับ หน้าห้อยนะพี่นะรุ่นนี้ครับแบ่งให้นะครับเม็ดละ150พอพี่เม็ดแตงของหลวงปู่สุขแบบนี้ครับเป็นเหรียญเล็กนะพี่นะหลวงปู่สุขยืนถือไม้เท้านะครับมีทั้งหมด3เหรียญนะครับ มีทั้งหมด3เหรียญแบ่งให้เหรียญละ150นะครับพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการพระพุทธขี่ไก่นะครับพระพุทธทรงขี่ไก่ของหลวงพ่อชมนะครับ ของหลวงพ่อชมนะพี่นะวัดโปรดสัตว์นะครับท่านเป็นสายนะพี่นะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับรุ่นนี้ออกปี62นะครับมวลสารเก่าเยอะมากนะครับรุ่นนี้ครับ มวลสารเก่าเยอะมากอุดผงด้านล่างด้านบนแบบนี้ครับสวยกิ๊บเลยนะครับ องค์เนี้ยพี่นะแบ่งให้นะครับองค์ละ200บาทพอพี่รุ่นเนี้ยครับของหลวงพ่อชมวัดโปรดสัตว์นะพี่นะสวยเลยครับองค์เนี้ยครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการตะกรุด5แถวนะครับตะกรุดยัน5แถวหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานย้อนยุคนะครับรุ่นเงินไหลมานะครับจองจากวัดดอกละ150เหลืออยู่ดอกเดียวแบ่งให้ดอกละ111บาทพอพี่ ดอกละ111บาทส่งฟรีนะครับรุ่นเนี้ยครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับพี่นะขุนแผนนะครับของหลวงพ่อวันนะครับรุ่นเนี้ยครับขุนแผนรุ่นเปิดขุมทรัพย์นะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะพี่นะผงพายกุมารนะครับผมแยกมาจากกล่องกรรมการนะครับรุ่นเนี้ยครับ แยกมาจากกล่องกรรมการชุดเนี้ยพี่เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดปิดนะครับท่านแรกละกันพี่ผมให้กล่องไปนะพี่นะท่านใดปิดท่านแรกผมให้กล่องกรรมการแบบนี้ไปละกันนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นขุนแผนผงพายกุมารนะครับรุ่นขุมทรัพย์เศรษฐีนะพี่นะออกวัดบึงกอกนะครับหลวงพ่อวันปลุกเสกนะครับรายการนี้ครับเป็นรายการเนื้อนะครับพี่นะเนื้อนะครับเนื้อผงว่านแบบนี้ครับ ผงว่านนะครับแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับทองคำตะกรุดเงินแท้แบบนี้ครับแบ่งให้องค์ละ250บาทนะพี่นะแบ่งให้องค์ละ250ครับองค์ที่1นะครับแล้วก็องค์ที่2นะครับจะเป็นออกสีเหลืองนะพี่นะฝังตะกรุดทองคำเงินเหมือนกันครับแบ่งให้องค์ละ250บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมาเนื้อสีขาวนะครับเนื้อสีขาวเนี่ยก็เอาไป100เอาไป250 บาทเหมือนกันนะครับ250นะพี่นะเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรายการฝังตะกรุดเงินตะกรุดทองครับแยกมาจากชุดกรรมการนะครับแล้วก็ต่อมาครับขุนแผนปี 2556 นะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับเป็นขุนแผนผงพายกุมารเหมือนกันครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรเนื้อสีชมพูครับเอาไปองค์ละ150นะพี่นะองค์เนี้ยครับแบ่งให้องค์ละ150นะครับขุนแผนนะครับผงพายกุมารครับของหลวงพ่อวันนะพี่นะจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญรุ่น5นะครับนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่ณวัดปทุมธารามนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญรุ่น5ของหลวงปู่ณท่านนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับที่ท่านหลวงปู่ณท่านปลุกเสกนะครับเนื้อตะกั่วครับหลวงปู่ณนะครับนารายณ์ทรงครุฑเด่นทางด้านมหาอำนาจนะครับโชคลาภค้าขายต่างๆดีมากนะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ350 บาทเท่านั้นครับ เหรียญละ350ครับเหรียญสวยกิ๊บเลยนะครับเหรียญเนี้ยครับสภาพสวย 100% เลยนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการลูกแก้วนะครับลูกแก้วสารพัดนึกครับรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับ ลูกแก้วสารพัดนึกนะครับนึกอะไรมักสมปรารถนานะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกนานนับ4 ปีนะครับแบ่งให้ลูกละ350พอพี่ลูกเนี้ยครับลูกละ350นะพี่นะลูกแก้วหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ ลูกแก้วไปแล้วครับมาที่รายการนะครับปลัดขิกหลวงพ่อกวยกันบ้างนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นปลัดขิกปี68หลวงพ่อกวยครับเหลืออยู่ดอกเดียวครับช้าหมดนะครับจัดโปรโมชั่นให้ละกันนะครับปี68นะพี่นะ เอาไปดอกละ200 บาทพอพี่แบ่งให้ราคาวัดเลยนะครับดอกละ200นะครับปลัดขิกเด่นทางด้านเมตตาโชคลาภต่างๆเนี่ยดีมากนะครับปกตินะครับปลัดขิกนะครับเขาจะมีรอยลานรอยอะไรเป็นปกตินะครับชุดนี้เป็น ชุดคัดสวยเก็บนะพี่นะไม่แตกไม่หักไม่ลานเลยครับปลัดขิกชุดนี้ครับไม้พยุงนะครับปี 2568 หลวงพ่อกวยนะครับแบ่งให้ดอกละ200เท่านั้นนะพี่นะดอกเนี้ยครับแล้วก็ต่อมาครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครึ่งองค์นะครับรูปครึ่งองค์ปี64ก็มีนะครับครึ่งองค์หลังยันแบบนี้ครับหลังแผ่นยันอิติปิโสเตียปี64นะครับแบ่งให้บานละ300นะครับแบ่งให้บานละ300ครับครึ่งองค์หลวงพ่อกวยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับ หลังนะพี่นะเขาเรียกว่าหลังข้างฝานะครับปี66นะครับบานนี้ครับแบ่งให้บานละ200พอพี่รูปหลวงพ่อกวยนะครับพี่นะหลังข้างฝาหลังแผ่นยันหนุมานเชิญธงปี66นะครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อวันก็มีนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับหลังหนุมานนะครับ สร้างโบสถ์นะพี่นะรุ่นเนี้ยครับ สร้างโบสถ์หล่อโบราณด้วยครับสวยกิ๊บเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับเนื้อทองพระประธานแบบนี้ครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยนะครับแบ่งให้องค์ละ150พอพี่องค์เนี้ยครับ องค์ละ150นะพี่นะหล่อโบราณแบบนี้ครับสวยกิ๊บเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรก็มีครับเป็นเหรียญเนื้อเงินขัดเงานะครับ รุ่นเนี้ยครับลงยาเขียวหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับผมเฉลี่ยให้ละกันนะครับเอาไปองค์ละ350พอพี่รุ่นเนี้ยครับเลี่ยมกรอบ3ห่วงพร้อมห้อยเลยนะครับเดิมๆจากวัดนะพี่นะ รุ่นเนี้ยครับออกปี58หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับสายหลวงพ่อเงินนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเสมาหลวงปู่แขกประภาโสนะครับเหรียญเสมาอุ้มบาทนะครับรุ่นเนี้ยครับรุ่นเนี้ยครับพี่นะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพี่นะขอแก้ไขนะครับไม่ใช่ทองแดงรมดำนะพี่นะเป็นเนื้อนวะนะครับ รุ่นเนี้ยครับหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับอภิมหามงคลนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงปู่แขกปี 2555 นะครับ รุ่นเนี้ยครับสวยกิ๊บเลยครับพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญละ200 บาทพอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญละ200นะครับเหรียญหลวงปู่แขกประภาโสนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับขุนแผนนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นขุนแผนของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับด้านหลังจานนะพี่นะขุนแผนยุคต้นนะครับขุนแผนโพทะเลครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเดิมๆจากวัดเลยนะครับแบ่งให้องค์ละ300ครับมีทั้งหมด2องค์นะพี่นะ แบ่งให้องค์ละ3เอาไปองค์ละ250พอพี่ขออภัยครับ ราคาเดิมนะครับพี่นะองค์ละ250นะครับขุนแผนรุ่นเนี้ยครับเป็นของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ มาที่รายการครับเขาเรียกว่าลูกสะกดนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับ เป็นลูกสะกดเขาควายของหลวงพี่มหาวัดเหนือสร้างนะครับแล้วก็มาพร้อมรูปถ่ายของหลวงพ่อบุญมีครับอาจารย์ของหลวงพี่มหาวัดเหนือด้วยนะครับรูปถ่ายเกษาครับต่อโค้ดอกระจายแบบนี้ครับพี่นะยุคต้นครับออกในช่วงปี5657นะครับทันนะพี่นะของรุ่นนี้ครับทันหลวงปู่บุญมีครับหลวงพ่อบุญมีท่านปลุกเสกด้วยนะครับ ทันหลวงพ่อบุญมีครับท่านปลุกเสกด้วยครับสายหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับแล้วก็มาพร้อมนะพี่นะเขาเรียกว่าลูกสะกดแบบนี้ครับ มาพร้อมลูกสะกดนะพี่นะสวยเลยครับรุ่นนี้ครับอุดมวลสารเก่านะครับชุดเนี้ยครับคู่เนี้ยครับเดิมๆจากวัดนะพี่นะมาพร้อมกล่องเดิมนะครับแบ่งให้นะครับชุดละ300 บาทพอพี่รุ่นเนี้ยครับเป็นพระยุคต้นของหลวงพี่มหานะครับสร้างน้อยมากนะครับรูปถ่ายหลวงปู่บุญมีนะครับแล้วก็ลูกสะกดแบบนี้ครับพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่สุขนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเจ้าสัวมหาเศรษฐีครับรุ่นเนี้ยครับพี่นะศาลเจ้าจังหวัดชัยนาทเป็นผู้สร้างนะครับบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงปู่สุขนะครับที่วัดปากคลองแล้วก็บวงสรวงหลักเมืองชัยนาทด้วยนะครับแบ่งให้เหรียญละ150ครับเหรียญเนี้ยครับเหรียญเสมานะครับพี่นะหลวงปู่สุขด้านหลังมังกรคู่นะครับ เสมาไปแล้วครับต่อมาครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยก็มีนะครับผมจะมีล็อกเก็ตเสกแหวนนะครับแบ่งให้องค์ละ250นะพี่นะเฉลี่ยแบ่งปันให้นะครับปี68นะครับรุ่นล่าสุดปี68 250เหลืออยู่องค์เดียวนะครับแล้วก็ล็อกเก็ตใหญ่ก็เหลืออยู่องค์เดียวครับล็อกเก็ตใหญ่เอาไป350พอพี่จองจากวัด500ครับล็อกเก็ตเล็กเนี่ยจองจากวัดองค์ละ ล็อกเก็ตเล็กนะพี่นะจองจากวัดนะครับองค์ละ องค์ละ300นะครับอันนี้เอาไป250แล้วก็องค์เนี้ยครับเอาไป350พอพี่เฉลี่ยให้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยปี55นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยปี55ครับด้านหลังพระพรหมแบบนี้ครับเหลืออยู่2เหรียญครับแบ่งให้เหรียญละ500เหมือนกันนะครับปี55เมตตาบารมีนะครับรุ่นเนี้ยครับพี่นะ แบ่งให้เหรียญละ500นะครับแบ่งให้เหรียญละ500ครับเหรียญหลังพระพรหมนะครับพี่นะรุ่นเนี้ยครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับเมตตาบารมีปี55นะพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับพระกิ่งหลวงปู่เพ็งนะครับรุ่นอายุยืนครับวันนี้จัดโปรโมชั่นให้ละกันนะครับกิ่งหลวงปู่เพ็งนะพี่นะเนื้อทองเหลืองครับวัดโพศรีละทายนะครับแบ่งให้องค์ละ200ถ้วนพอพี่องค์เนี้ยครับอุดเกษาของหลวงปู่เพ็งท่านด้วยนะครับเลข687นะพี่นะตระกูลเลขมังกรนะครับ เลขสวยพี่นะต่อโค้ดชัดเจนนะครับแบ่งให้องค์ละ200นะครับกิ่งหลวงปู่เพ็งนะพี่นะ กิ่งหลวงปู่เพ็งไปแล้วครับต่อมาครับมาที่รายการรูปหล่อเบ้าทุบหลวงปู่คีบยุคต้นนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อนวะโลหะเทดินไทยนะครับเนื้อนวะโลหะเทดินไทยนะครับเหลืออยู่องค์เดียวแบ่งให้องค์ละ300นะครับองค์นี้ครับ แบ่งให้องค์ละ300ครับหลวงปู่คีบครับเกจิชื่อดังจังหวัดนครพนมนะพี่นะ วัดป่าสุทธาวาสนะครับ300 บาทส่งฟรีรับประกันแท้ให้เลยนะพี่นะโอเคนะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลมาแบ่งปันพี่ครับเพียงเท่านี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับชอบรายการไหนนะพี่นะก็แคปรูปรายการนั้นนะครับส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์ได้เลยนะพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับพี่นะ